ผู้กอง 20 บาท ได้เลย พ่อแม่หรือเจ้า 2 บาท เจ้าสิได้ฮอด 2,000 เด้อ จักรยาน เอาเรียนเชิญนะครับเด้อ ทุกบาททุกสตางค์ของพี่ของน้อง คือการกุศลนะครับเด้อ การกุศลร่วมกันเป็นเจ้าภาพ อยู่วัดศาสลาการเปรียญบ้านเฮา เฮาบ่สร้าง ไผสิมาสร้างที่นี่เนาะ เอาเรียนเชิญนะครับ เอาไปกองเลยก็เด้อ เก่งไงเอ้ย เจ้าไปมาเอาใหม่ เอาเรียนเชิญนะครับเด้อ เอาตอนนี้ย่างเข้ามาครับพี่น้อง บ้านใกล้เรือนเคียงของเฮา เดี๋ยวเบิ่งศาลาเด้อว่าใช้งบหลายปานใด ซอยกันนะครับ ร่วมด้วยช่วยกันนะครับเด้อ ร่วมด้วยช่วยกัน ซอยกันเป็นเจ้าภาพ 20 บาท 10 บาท ร่วมกันเป็นเจ้าภาพได้เบิดครับ ทำบุญนำกันนะครับเด้อ ทำบุญ 20 บาทเด้อ จั่งค่อยรับคูปอง จั่งค่อยเข้ามาเด้อ ช่องไหนว่างงานก็ไปเลยนะครับเด้อ พนักงานเฮาก็รวดเร็วแข็งขันอยู่ดอก เอาเรื่องนี้นะครับเด้อ เอาเดี๋ยวเบิ่งรางวัลใหญ่ๆ พุ้นล่ะ อธิษฐานเอาครับ จักรยาน 20 บาท รถทุก 20 บาท ไป พอได้กระมังใหญ่เลย เอาไปของเลย เดี๋ยวมาเอารถเด้อ เอาเรียนเชิญเด้อ